Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับรายการ Learn and Share รายการที่จะชวนคุณผู้ฟังพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในประเด็นที่น่าสนใจต่างๆค่ะ ซึ่ง episode นี้ก็อยู่กับมิ้น
และพี่เจนค่ะ
วันนี้เราอยู่กันในหัวข้ออะไรคะพี่เจน
วันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องของการที่เราเนี่ยไม่ชอบตัวเอง เพราะว่าเราไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นหน้าตารู้หุ่นหรืออะไรต่างๆอย่างนี้ค่ะ
อืม ซึ่งจริงๆหัวข้อเนี้ยมันได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออ คือบางคนอาจจะคิดว่าแบบผู้หญิงอาจจะเกิดความรู้สึกนี้ได้มากกว่า ไม่ชอบตัวเอง ไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเองเนี่ย แต่จริงๆแล้วผู้ชายก็สามารถเป็นได้ด้วย
เป็นได้เหมือนกัน
อืม เพราะว่าเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วในผู้ชายเองก็มีการดูแลตัวเองกันมากขึ้นกว่ายุคก่อนๆเนาะ
ใช่ใช่น้องมิ้นมีการแต่งตัวหลากหลายสไตล์มากขึ้นมีบางคนก็มีแต่งหน้ามี
อืม
อ่าแต่งหน้าอาจจะหมายถึงว่าการเขียนคิ้วเพิ่มการสักคิ้วเพิ่มอะไรแบบเนี้ยก็มีเยอะแยะเลยหรือว่าเราเห็นได้ชัดว่าแบบการแต่งตัวของผู้ชายมันก็ไม่ได้เป็นแค่ผู้ชายต้องใส่เฉพาะกางเกงอย่างเดียวแล้วอะ
อืม อืม เออใช่ใช่
อืมมันก็มีเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะปัจจุบัน เพราะฉะนั้นผู้ชายก็อาจจะมีโอกาสที่ได้แต่งตัวมากขึ้นหรือได้สนุกกับร่างกายตัวเองมากยิ่งขึ้นแต่บางครั้งก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยรูปร่างฉันมันไม่เหมาะกับการแต่งตัวแบบนี้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วก็อยากแต่งเนาะอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม อืม
อืม
มันพอมีหลากหลายขึ้นก็มีความรู้สึกแบบนี้ตามขึ้นมาได้เหมือนกันเนาะซึ่งจริงๆแล้วใน
ใช่ค่ะ
episode นี้เนี่ยพวกเราก็ได้ไปอ่านข่าวเนาะ
ค่ะ
ของคามิล่ากันมาจริงๆไอเดียของ episode นี้เนี่ยก็มาจากการที่พวกเราอ่านข่าวของคามิล่ามาเนาะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข่าวจากเพจ เมด หนึ่งร้อยเจ็ด เอฟ เอ็ม เนาะซึ่งนักร้องสาวเนี่ยเขาเคยเผยว่าเขาเนี่ยเคยรู้สึกไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเองอันนี้แบบคิดว่าหลายๆคนที่เคยอ่านอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงๆเขาก็สวยเขาก็หุ่นดีนี่นาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่เขาก็เป็นดาราที่มีชื่อเสียงแล้วก็สวยดู
อืม
perfect มากอ่ะ
ใช่แต่จริงๆแล้วก็อาจจะมีช่วงที่เขาดูแลตัวเองน้อยลงแล้วอาจจะทำให้แบบเออรูปร่างเขาเปลี่ยนไปเนาะอันนี้มินก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนช่วงนั้นน่ะคนเอามาเขียนข่าวเยอะมากเลยอืม
ใช่ค่ะ อือฮึช่วงที่เขาใส่บิกินี่แล้วมีคนคอมเมนต์ใช่ไหมคะหรือว่าโอเคเขาใส่บิกินี่แล้วมันคงไม่มีใครที่ใส่บิกินี่แล้วโดนคนแอบถ่ายแล้วมันจะสวยอยู่ตลอดเวลาอืม
อืม อืม ใช่เลยค่ะพี่เจนแล้วมินก็พออ่านข่าวนั้นเลยได้ไปตามอ่านโพสต์ของคามิล่าด้วยค่ะใน
ค่ะ
Instagram คือเขาบอกว่าทุกครั้งที่ไป beach club แล้วใส่บิกินี่เนี่ยจะต้องโดนถ่ายรูปเอาไปทำข่าวตลอดซึ่งจริงๆแล้วการที่เขาใส่บิกินี่อ่ะคือจริงๆแล้วตัวเขาเองอ่ะไม่ได้สนใจเลยว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเห็นรูปตัวเองแล้วก็เห็นคอมเมนต์มันก็อดไม่ได้ที่จะแบบเออรู้สึกแย่ไปกับมันเออ
รู้สึกแย่
มันเป็นไปได้มากๆเลยเนาะพี่เจน
อืม เป็นไปได้มากๆ ลองนึกภาพเราสมมุติว่าวันหนึ่งเราก็ใส่เสื้อผ้าเราก็ดูกระจกของเราเราก็รู้สึกว่าเอ้ยก็สวยแล้วนี่แต่อยู่ดีๆสมมุติว่าน้องมินไม่แอบถ่ายพี่เจนแล้วแบบมันเป็นมุมที่โหขี้เหร่มากเลยอะ
อืม อืมอืม
เออแล้วน้องมินก็เอาไปโพสต์ใช่ไหมแล้วก็มีเพื่อนของน้องมินหรือใครก็ไม่รู้ว่ามาเมนว่าทำไมคนนี้แต่งตัวแบบนี้แบบไม่ดูรูปร่างตัวเองเลยเหรอเราก็คงรู้สึกแย่มาก
อืม อืมจริงค่ะ
ทั้งๆที่ในวันนั้นเราก็มั่นใจออกจากบ้านแล้วนะอืม
ใช่เลยค่ะพี่เจนหรือว่าจริงๆอ่ะแค่เดินออกไปนอกบ้านแล้วเรามั่นใจของตัวของเรามาแต่ว่ามีคนแถวแถวบ้านที่เรารู้จักกันทักอย่างเงี้ยเอาจริงๆแค่นั้นก็รู้สึกแล้วนะ
อืม อืม รู้สึกแล้ว
อืม
รู้สึกไม่มั่นใจแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ทักทำไมก่อนแบบนี้อะไรแบบเนี้ยเออ
อืมใช่เลยค่ะ
อืม
ซึ่งเออแต่ว่าอันเนี้ยมินได้รู้มาด้วยว่าคือเขาเล่าเพิ่มเติมในนั้นด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วอะตอนที่เขาโดนถ่ายรูปอะเขาก็พยายามที่จะหนีแล้วด้วยนะแต่คือปาปารัสซี่ก็ยังแบบไปแอบอยู่ตรงพุ่มไม้แล้วก็แบบถ่ายรูปเขาอีกอะ
อืม
คือแบบโห
ด้วยความเป็นคนดังของต่างประเทศเนอะก็มักจะเป็นแบบนี้อ่ะ
ใช่
อืมหนีปาปารัสซี่ไม่ค่อยพ้นจริงๆอืม
อืม อืม
จริงๆพี่เจนมีความคิดเห็นว่าคุณซีคุณคาเมล่าเนี่ยเขาก็เป็นคนที่เรียกว่าเป็นผู้ที่ผู้ต่อสู้ไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นนักต่อสู้แล้วก็อดทนมากเลยนะเพราะว่าเขาก็พยายามจะใช้ชีวิตของเขาแต่งตัวในแบบของเขาใช้ชีวิตไปเที่ยวที่ที่เขาอยากจะไปแต่ว่ามันกลายเป็นว่าเหมือนมันเป็นชีวิตของคนอื่นด้วยเพราะว่าคนอื่นมาให้ความสนใจเขากับการที่แค่เขาแค่ใส่บิกินี่
อืม
อืมแค่นั้นเองอะ และพี่เจนก็คิดอีกว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยเจอกับเหตุการณ์คล้ายๆกับคุณคาเมล่าก็คือเราใช้ชีวิตในแบบของเราใส่เสื้อผ้าในแบบที่เราชอบเอ่อแต่งหน้าในแบบที่มันเป็นสไตล์ของเราใส่รองเท้าในแบบที่โอ้โหเรารู้สึกว่าเราชอบอันนี้อ่ะอืมแต่เราอาจจะถูกคอมเมนต์ในทางที่
อืม แซวเล่นหรือไม่โอเคเนาะอืม
ใช่ ใช่ มันก็ทำให้เรารู้สึกเสีย self เสียความมั่นใจแล้วสมมติว่าถ้าโดนแบบนี้บ่อยๆแล้วเราไม่ได้เข้มแข็งพอเนี่ย
อืม
เราก็จะสูญเสียความมั่นใจในตัวเองและสูญเสียความเป็นตัวเองไปในที่สุด
โอ้
อืม
คือมันร้ายแรงกว่าที่คิดเนาะ
ใช่
อืม
แล้วจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งบทเรียนที่ถ้าเราถอดบทเรียนกันมาเราอาจจะได้อะไรกับมันเยอะมากๆเลยอืมเราก็น่าจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เยอะเลยเพราะเรื่องของรูปร่างหน้าตามันเป็นปัญหาของใครหลายๆคน
อืม
รวมถึงพี่เจนเองด้วยพี่เจนก็ concern เรื่องนี้เหมือนกันเออจะรู้สึกว่าตัวเองไม่สวยตัวเองแบบหน้าใหญ่ตัวเองตัวใหญ่
อืม อืม อืม
แล้วก็รู้สึกทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มั่นใจในรูปร่างตัวเองจนบางครั้งมันกระทบกับหลายๆอย่างเช่นกระทบกับการแต่งตัวซื้อเสื้อผ้ามาก็ใส่ไม่ได้อืม
อืม อืม
น้องมีนนึกออกไหมหรือว่าการที่พอบางทีเราไม่ชอบตัวเองในบางส่วนในบาง part เราก็รู้สึกว่า คนอื่นจะมองเรายังไงนะเราจะใส่เสื้อแบบนี้แล้วมันจะโอเคกับเราหรือเปล่าคือมันจะคิดมากกว่าเดิมอีก
อืม กังวลไปหมดเลยเนาะว่าแบบเฮ้ยเขาจะมองเราเราคิดยังไงหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ
อืม ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วน้องมิ้นเคย
อืม
ไม่มั่นใจในรูปร่างตัวเองส่วนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ของมิ้นก็มีเหมือนกันค่ะแต่ว่าจริงๆทุกวันนี้แบบไม่ไม่ขนาดนั้นแหละเออแต่ว่าถ้าเป็นแบบช่วงเด็กๆแบบมัธยมอะไรเงี้ยจะรู้สึกแบบไม่มั่นใจในหูของตัวเองเออแบบใบหูเราอะเพราะเรารู้สึกว่าแบบเออเราเป็นคนที่ใบหูใหญ่แล้วก็อย่างที่สองก็คือผิวหน้าคือมิ้นเป็นคนแบบรูขุมขนกว้างแล้วก็แบบเหมือนเป็นคนที่สิวผดแล้วก็แบบสิวอุดตันมันขึ้นง่ายมากๆอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วเวลาถ่ายรูปอะจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันไกลเนาะ
อื ม อือฮึ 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 ค่ะ
เออแต่ว่าถ้าเจอการมองหน้าอย่างเงี้ยมินก็จะรู้สึกกลัวแล้วก็กังวลเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยคนอื่นจะคิดว่าทำไมเราไม่เหมือนในรูปไหมเพราะว่าแบบตัวจริงเราไม่ได้แบบผิวดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมอย่างของมินเองที่รู้สึกว่าแบบเออบางทีอะเราไม่มั่นใจจนเกิดความไม่ชอบในตัวเองอะส่วนใหญ่แล้วของมินเองจะเกิดจากแบบการเปรียบเทียบอืม
ค่ะ อือฮึเข้าใจค่ะ
เหมือนเหมือนเราโฟกัสในสิ่งที่คนอื่นมีแต่ตัวเองไม่มีเกินไปอะ
เข้าใจค่ะ
ทำให้แบบเออเวลาที่เราเห็นคนอื่นทั้งในโซเชียลแล้วก็ในชีวิตจริงเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาดูดีจังอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่เนี่ยก็คือความคิดของตัวเองเนี่ยแหละอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการโดนล้อด้วยอย่างเช่นเรื่องของหูอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราจะมีเพื่อนผู้ชายคนนึงที่เขาแบบเหมือนชอบแกล้งล้ออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ พี่เจนเข้าใจมากนึกภาพออกเลยอือฮึ
เออใช่ไหมมันเป็นแบบเด็กๆโรงเรียนน่ะอืมแล้วแบบเหมือนพอโดนล้อเข้าทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยเออเหมือนเล่นๆกันนะแต่แต่คือจริงๆแล้วมันทำให้เราเสียความมั่นใจไปจริงๆอะไรเงี้ยถึงกับเคยคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะลองไปแบบผ่าตัดแบบศัลยกรรมให้หูมันแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม
เล็กลงแบบดูไม่แบบปานอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งกว่าที่จะเลิกรู้สึกว่าแบบเออเราไม่มั่นใจในหูของตัวเองเนี่ยก็ใช้เวลาหลายปีอืมของพี่เจนมีสาเหตุไหมคะว่าแบบเออทำไมถึงรู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยรู้สึกว่าตัวเองตัวใหญ่หรือว่าอะไรแบบนี้
ค่ะ จริงๆก็รู้สึกนะแล้วพี่เจนก็เป็นบ่อยมากๆในตอนเด็กๆก็เป็นเพราะว่า
อืม
มันเริ่มจากพี่เจนฟันเหยินค่ะในตอนเด็กๆมันก็จะมีเพื่อนแบบน้องมิ้นนั่นแหละมาแบบมาล้ออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเรายังไม่ได้จัดฟันพอโตมาก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอ้วนหรือเปล่าอ่า
อืม อืม อืม
ฉันอ้วนฉันตัวใหญ่ฉันขาใหญ่หรือเปล่าเริ่มไม่ชอบรูปร่างตัวเองแต่ก็โอเคพอลดพอเรารู้สึกไม่ชอบนะตอนนั้นเราก็เลยลดน้ำหนัก
อืม
อืมณช่วงวัยนั้นโอเคพอน้ำหนักลดลงไปได้พอเริ่มโตขึ้นมารู้สึกอีกว่าตัวเองหน้าใหญ่อีกมันจะเป็นไปเรื่อยๆแบบเนี้ยอะพอโตมาขึ้นอีก
อืม
step หนึ่งรู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมฉันมีตีนกาทำไมฉันขอบตาดำจังเลยเริ่มเริ่มแก่ขึ้นหรือเปล่าความไม่ชอบตัวเองหรือไม่มั่นใจตัวเองมันมีขึ้นมาเรื่อยๆอืม
อืม อืม
แต่ก็ไม่ถึงขนาดกับว่าส่องกระจกแล้วแบบไม่ชอบเลยไม่ชอบตลอดเวลายังไงก็ไม่ชอบเนี่ยมันก็ไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่ามันก็จะ concern อยู่เรื่อยๆในบางสิ่งในบางอย่างของช่วงวัยนั้น
อืม แล้วก็เป็นบางช่วงเวลาด้วยเนาะแบบเหมือนช่วงนี้เราอาจจะแบบเฮ้ยปล่อยตัวนิดนึงกินเยอะขึ้นเราก็เลยอาจจะเฮ้ยเริ่มรู้สึกว่าตัวเองแบบเหมือนตัวใหญ่ขึ้นมาอะไรอย่างงี้ก็จะไม่มั่นใจในช่วงนั้นมากๆอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแต่ก็ถือว่าไม่เป็นปัญหาใหญ่ถือว่าก็ยังดีลได้ไม่ได้รู้สึกหนักใจอะไรเพราะว่ารู้ว่าเออมันก็เป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองไม่ได้รู้สึกว่า
อืม อืม
ต้องดีต้องสวยเป๊ะเพื่ออะไรเพื่อใครอะไรเงี้ยก็ก็ได้อยู่อืมใช่ค่ะ
ตลอด อืม อืม เมื่อสักครู่เนี่ยพวกเราก็แชร์เกี่ยวกับเออความไม่มั่นใจแล้วก็ความรู้สึกไม่ชอบตัวเองของพวกเรากันไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีเกี่ยวกับสาเหตุด้วยแต่ว่ามินได้ไปอ่านหนังสือเล่มนึงมาชื่อห้าร้อยล้านปีของความรักค่ะเออแล้วอันเนี้ยเขาก็บอกเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกไม่ชอบตัวเองแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองมาด้วยอย่างหนึ่งที่มินคิดว่าเออมันใช้ได้มันเกี่ยวเหมือนกันนะก็คือเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยถูกวิวัฒนาการมาให้ดำรงเผ่าพันธุ์ใช่ไหมคะผู้หญิงที่ดูสุขภาพดีและเยาว์วัยก็จะดึงดูดเพศตรงข้ามได้มากกว่า
ค่ะ
เออมันเหมือนกับว่ากรอบความคิดที่ว่าผู้หญิงจะต้องมีลักษณะแบบไหนเนี่ยมันมีมานานมากแล้ว
ใช
เออ่แล้วมินก็ว่าเออมันเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยจะรู้สึกไม่ชอบแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองถ้าไม่ได้มีลักษณะที่แบบดึงดูดอะไรแบบนี้
อืมพอลักษณะไม่ตรงกับค่านิยม
อืม
ที่เราชอบตั้งกันขึ้นมา ก็จะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ
อืม ใช่เลยค่ะ
รู้สึก ไม่สวยไม่ดูดีเหมือนคนอื่นอืมก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะ
อืม ใช่เลยแต่ในยุคนี้มันก็แบบเหมือนเปลี่ยนแปลงไปเนาะอย่างในยุคนี้มิ้นมองว่าแบบเออมันดู
อืม ใช่
แล้วแต่ประเทศด้วยอะแบบเหมือนกับว่าแต่ละประเทศก็จะมีกรอบว่าแบบไหนที่ดูดีอะแตกต่างกัน่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ไปอยู่ในณตรงที่กรอบมันตรงกับเราอะมันก็เลยจะเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองได้ง่ายมากๆเลยอะ
อืม ใช่ค่ะ
เอออยากเล่าอันนี้ด้วยว่าแบบอย่างมิ้นเห็นบ่อยๆนะว่าคนที่ไปเรียนแลกเปลี่ยนอะ
อือหือ
บางครั้งเขาอาจจะแบบเฮ้ยอยู่ในเมืองไทยเขาไม่ได้ตัวเล็กไม่ได้แบบขาวหมวยแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอเขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วโหคนชอบเขาเต็มเลยอะไรเงี้ย
อืม อือหือ อืมอือหืออือหือใช่
เฮ้ยมันก็เลยเป็นความแบบจริงๆแล้วมันเหมือนกับกรอบจริงๆนะที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอะ
ใช่ค่ะอืมพี่เจนขอเล่าอันนี้พอพูดถึงมานี้คือพี่เจนจะเป็นผู้หญิงที่หน้าคมๆหน่อยเนาะตาโตๆคือก็อ่ะหน้าชัดหน้าชัด
อืม อืม
ตาชัดแล้วพี่เจนก็เคยไปเรียนที่เมืองจีนใช่ไหมอย่างที่เคยบอกแล้วคือตอนนั้นพี่เจนก็กลายเป็นผู้หญิงฮอตเหมือนกันนะเพราะว่า
อืม
ผู้หญิงจีนเขาจะมีความแบบขาว แล้วก็ตาเล็กแต่เราไปเราก็จะรู้สึกยูนิคเลยว่าเราเราไม่ได้ขาวขนาดนั้นแล้วเราก็ไม่ได้ตาเล็กมันก็เลยทำให้เราเออมีคนมาสนใจว่าเออเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แปลกสำหรับที่นู่นเออ
อืม เออ
เออก็ก็สนุกดีมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อเออแปลกใหม่ดีสนุกดีกับการที่เราเป็นคนรูปร่างหน้าตาแบบนี้อะไรเงี้ยอืมมันก็ทำให้เราพราวนะแล้วก็ภูมิใจในตัวเองอยู่อืม
อืม เออ
ใช่เพราะว่าอย่างที่น้องมิ้นบอกว่ากรอบความคิดหรือว่าลักษณะความชอบค่านิยมของแต่ละพื้นที่มันก็แตกต่างกันไม่ใช่ว่าเราไม่โดดเด่นแต่ว่าเราอาจจะอยู่ในจุดที่เราทุกๆคนเหมือนกันนะตรงนี้อืม
อืม แล้วจริงๆแล้วพอเรารู้สึกไม่ชอบตัวเองแล้วก็ไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเองอะมันมีผลเสียตามมามากมายเลยเหมือนกันเนาะพี่เจน
ใช่
คือจริงๆแล้วเวลาที่คนเราได้อยู่ในจุดที่แบบเฮ้ยเราอาจจะไม่ได้แบบตรงกับ type ที่คนชอบเยอะๆในที่ที่นั้นอะเนาะเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยสมมติว่าเรารู้ว่าเรามีลักษณะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้แบบเหมือนมีคนชอบเยอะหรือว่าอะไรแล้วการที่แบบเฮ้ยเราจะต้องแบบย้ายประเทศไปเลยแบบเพื่อไปอยู่ในที่ที่มีคนชอบเราเพื่อให้เราแบบรู้สึกพราวในตัวเองขึ้นมามันก็ยากเนาะมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ย
ค่ะ อือฮึ ยาก
จริงๆแล้วพอเราเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็ไม่ชอบตัวเองขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีผลเสียตามมาเยอะเหมือนกันเนาะ
อือฮึใช่ค่ะ
อย่างพี่เจนเองอะค่ะเวลาที่รู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมาในช่วงไหนอะไรเงี้ยมันมีผลเสียอะไรต่อพี่เจนบ้างไหม
อย่างของพี่ถ้าสมมุติว่าในช่วงระยะเวลานั้นไม่มั่นใจในรูปร่างตัวเองก็ส่งผลเสียเยอะนะ
อืม
อ่ะน้องมินคิดดูว่าการที่สมมุติว่ารู้สึกว่าช่วงนั้นอ้วน ก็จะคิดเยอะแล้วว่าแบบเสื้อผ้านี้ใส่ได้ไหมจะแต่งตัวยังไงดีคนอื่นจะมองเราว่ายังไงเออคิดมากแล้วก็คิดด้วยว่าวันนี้จะกินอะไรดีอะให้น้ำหนักไม่ขึ้นอะประมาณนี้
อืม อืม
คือมันส่งผลให้พี่รู้สึกว่าพี่คิดมากกว่าปกติ
อื
อืม
มเครียดอึดอัดไหม
อึดอัดอืมอึดอัดเครียดไหมอาจจะของพี่ถ้าเวลาไม่มั่นใจในตัวเองอาจจะยังไม่ถึงขั้นเครียดแต่ว่าอึดอัดรู้สึกเอ๊ะยังไงดีนะประมาณเนี้ยอืมใช่ค่ะ
อืม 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 เออแต่ว่ามินก็เป็นเหมือนพี่เจเหมือนกันนะเพราะว่ามินเองก็รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกแบบทั่วไปที่อยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นมาได้เลยเหมือนกันอะอยู่ดีๆวันนี้รู้สึกแต่งหน้า
อืม
<laughs> แล้วว่าบางทีอะมันจะมีกระจกบางกระจกอะ
อืม
ที่มันมองแล้วมันไม่โอเคอะ
มันไม่สวย
เออใช่ เราก็จะรู้สึกเหมือนอารมณ์เสียหรือว่าไม่มั่นใจในตัวเองไปเลยอะรู้สึกแบบเฮ้ยไม่สวยเลยอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
หรือแบบน้ำหนักขึ้นนิดเดียวแล้วก็โอ้ยกางเกงตัวนี้ทำไมใส่แล้วคราวนี้มันปิ้นปิ้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกรู้สึกมากวันนั้นถ้าสมมติว่าอ้วนขึ้นหรืออะไรเงี้ยก็จะทำให้ใช้ชีวิตยากขึ้นเพราะว่าช่วงนั้นก็จะเดินเปลี่ยนกางเกงอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ออกจากบ้านสักทีน้องมินนึกภาพออกไหมอืม
อืม อืม เออเพราะเหมือนกับก็อยากจะเลือกอันที่มันแบบใส่แล้วมั่นใจที่สุดอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อืม
อย่างเมื่อกี้ก็เป็นของพวกเราเองเนาะที่เป็นผลเสียของการไม่ชอบตัวเองแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองแต่จากการที่มิ้นได้ไปอ่านโพสต์ของคามิล่ามาคือเขาแชร์เหมือนกันว่าพอคนไม่ชอบตัวเองแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะเขาก็จะอย่างแรกเลยคือพยายามมากเกินไป
ใช่ค่ะ
อืม
อือหือ
ทำให้หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะแบบเออแต่งภาพเกินความเป็นจริงจำกัดอาหารการกินของตัวเองเอออันนี้ก็คล้ายๆกับพี่เจนอืมแล้วหรือบางคนอาจจะออกกำลังกายหนักจนเกินไป
คล้ายๆพี่เจน อือหือใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือส่งผลต่อสุขภาพจิตคือเขาเล่าได้ว่าการพยายามทำให้ตัวเองดูดีแทนที่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยชนะสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยที่ทำให้ตัวเองดูดีได้ในรูปถ่ายอะค่ะสุดท้ายแล้วเขากลับรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเศร้าแล้วก็ว่างเปล่า
ค่ะ อือหือ
อืม
อืมมีผลเสียมากๆอยู่เหมือนกันนะคะพูดถึงผลเสียกันไปแล้วเราลองมาดูสิว่า ถ้าสมมติว่าเรารู้แล้วว่าฉันก็ไม่มั่นใจในรูปร่างตัวเองอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้เรามีความสุขได้บ้าง
อืมแต่ก่อนที่พวกเราจะไปแชร์วิธีการของพวกเราเองเนาะ
อืม
อันนี้ก็อยากจะแชร์ของคามิล่ากันก่อนเนาะ
ค่ะ
คือมินอ่านมาแล้วมินรู้สึกว่าเออมันดีต่อใจมากๆเลยค่ะ
ข้อแรกเลยนะคะก็คือฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับการกินเพื่อสุขภาพที่ถูกต้อง หรือว่าติดตามผู้หญิงที่ยอมรับในจุดที่ไม่ perfect ของตัวเองได้ คือพูดง่ายๆคือติดตามผู้หญิงที่เขามี mindset ดีคิดบวกมั่นใจในรูปร่างของตัวเองนั่นเอง อือฮึ
อืม แต่อันเนี้ยมิ้นทำเหมือนกันนะ เพราะว่ามิ้นรู้สึกว่าแบบเออบางทีอ่ะการที่เราแบบติดตามแบบคนที่มีคอนเทนต์แนวเนี้ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนมั่นใจในตัวเองขึ้นไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม เสริมสร้างพลังให้กับตัวเอง
ใช่ใช่เลยค่ะพี่เจน อย่างของมินเองมีคนที่ชอบดูเหมือนกันนะ ชื่อ Spencer Barbosa ค่ะ คือเขาทำคอนเทนต์ใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ด้วยเกี่ยวกับการเพิ่มความมั่นใจอะไรแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็อยากแชร์ด้วยค่ะว่าไปดูคลิปรีวิวปมด้อยจากช่องบ้านกูเองมาแล้วมินรู้สึกแบบเออชอบมากมันมุมมองมันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
อือฮึ
เพราะว่าบางครั้งที่เรารู้สึกไม่มั่นใจ เพราะว่าเรากลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับรูปร่างหน้าตาเราเนี่ย
อือฮึ
อืมทั้งที่ในความเป็นจริงอ่ะคนอื่นอาจจะไม่ได้มองปมด้อยของเราแบบที่เรามองก็ได้ หรือว่าบางทีคนอื่นอาจจะไม่ได้สังเกตจุดนั้นเลยด้วยซ้ำเพราะว่า
อ่า
เออในตอนนั้นน่ะที่เขาเหมือนวนๆกันรีวิวปมด้อยของตัวเองแล้วเขาก็จะถามเพื่อนว่าแบบเออเพื่อนคิดว่ายังไงกับส่วนที่เขาบอกอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
หลายๆครั้งอ่ะคือเพื่อนก็จะบอกว่าแบบไม่ได้มองแบบนั้นเลยแบบไม่เห็นเลยคือพูดเนี่ยถึงรู้อะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันบางทีมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้อ่ะ
ใช่เขาไม่ได้สนใจเราขนาดนั้น
อืมจริงค่ะพี่เจน
อือฮึ
แล้วก็ข้อสองเนาะที่คามิล่าแชร์มาก็คือพยายามเตือนตัวเองว่านั่นเป็นสิ่งที่คนอื่นคิดไม่ใช่ฉันเพราะว่าอย่างที่เล่าไปตอนต้นเนาะว่าคามิล่าเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้กังวลเลยว่าเขาใส่บิกินี่ออกมาแล้วจะเป็นยังไง
อือฮึ
แต่ว่าแบบเออเหมือนเขาแค่
อ่านคอมเมนต์มันก็เลยรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมีคนอื่นมาพูดในทางลบทำให้เราเสียสูญเสียความมั่นใจได้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วคนเราส่วนมากอะหลายๆคนมักจะแคร์สายตาของคนอื่นรวมถึงวิจัยในบางครั้งด้วย
อืม อืม อืม
อืมแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราแคร์สายตาคนอื่นได้นะแต่ว่าอย่ามากไปจนแบบมันไม่มีความสุขกับตัวเองอะอืมความคิดของคนอื่นก็เป็นเรื่องของคนอื่นที่เราควบคุมไม่ได้
อืม อืม
ถ้าว่าเรา happy กับตรงนี้เราทำแล้วมีความสุขทำแล้วโอเคมันก็โอเคกับฉันนี่ก็ก็ทำไปเลยก็ได้อืมใช่ค่ะ
อืม ก็ยึดตรงนี้ไปเลยเนาะเออแต่ว่ามินนึกออกอย่างหนึ่งด้วยว่าแบบตอนที่พี่เจนบอกว่าคนเราส่วนมากมักจะแคร์สายตาคนอื่นอะคือถ้าสมมติว่าเรามองในอีกมุมหนึ่งอะการแคร์สายตาคนอื่นของเรามันก็คือการที่เราสนใจตัวเองอยู่นะมันเหมือนกับว่าเออเพราะว่าเราสนใจตัวเองอยู่ในณตอนนั้นเราถึงรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนอื่นจะมองยังไงอะเราดูเป็นยังไงอะอะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ อือฮึ อือฮึ
เพราะงั้นจริงๆแล้วคนอื่นก็เป็นเหมือนเรานั่นแหละ คือคนอื่นเขาก็สนใจตัวเองเยอะกว่าที่จะสนใจคนทั่วไปรอบๆข้างเขาเห่มือนกัน
ใช่ ใช
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเออถ้าสมมติว่าเราเตือนตัวเองตรงนี้บ่อยๆว่าทุกคนต่างก็สนใจแต่ตัวเองอะสำหรับมิ้นมิ้นว่ามันก็ช่วยมิ้นได้เหมือนกันนะ เราก็ไม่ต้องแคร์เพราะว่าคนอื่นเขาก็ไม่ได้สนใจเราขนาดนั้นอะ
ใช่ค่ะใช่คนอื่นเขาไม่ได้สนใจเราขนาดนั้น
อืม
ข้อถัดมาคาเมล่าบอกว่าพยายามจะดึงความรู้สึกให้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งคาเมล่าบอกว่าจะพยายามดึงความรู้สึกให้ตัวเองกลับมาเหมือนเด็กเจ็ดขวบที่กำลังเล่นอยู่บนหาดทรายคือเขาก็คงใช้จินตนาการนะว่าตอนที่เขาใส่บิกินี่แล้วเดินเล่นอยู่บนหาดทรายก็ให้คิดว่าเขาเป็นเด็กคนหนึ่งที่กำลังเล่นหาดทรายอยู่อืม
อืม อืม อืมก็จะได้แบบเออสามารถแบบ enjoy มีความสุขกับ
ใช่
ช่วงเวลาณตรงนั้นได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สี่ค่ะก็คืออาจจะลองตั้งคำถามกับตัวเองอย่างที่เขาตั้งคำถามกับตัวเองว่าแล้วอะไรคือคำว่า healthy ล่ะถ้าสมมติว่าเรายังต้องเคร่งกับร่างกายตัวเองจนสุขภาพจิตแย่แล้วก็ไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้หรือว่าอาจจะเป็นคำถามที่ว่าฉันจะต้องดูดีไปเพื่อใครหรือว่าฉันดูดีในสายตาตัวเองแล้วหรือยัง สำหรับมิ้นเองรู้สึกว่าชอบคำถามสุดท้ายเป็นพิเศษที่ว่าแบบเออฉันดูดีในสายตาตัวเองแล้วหรือยัง
ค่ะ อือฮึ
เพราะถ้าสมมติว่าเราถามตัวเองแล้วเรายังไม่คิดว่าตัวเองดูดีอะ มินว่ามันยากมากๆเลยที่เราจะเสริมสร้างความมั่นใจให้ตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองจนคนอื่นรู้สึกว่าเราดูดีได้เหมือนกันอะ
ใช่เพราะว่าความมั่นใจมันคงมาจากตัวเองก่อนมาจากข้างในก่อน
อืม อืม
ข้อที่ห้าก็คือยอมรับค่ะยอมรับว่าไอ้ความไม่มั่นใจนี้เนี่ยมันเป็นไปตามวัยตามธรรมชาติอย่างที่คาเมล่าบอกว่า ฉันอยู่ในวัยยี่สิบกว่าที่อยากดูดีไม่ได้อยู่ในวัยที่จะไม่แคร์ไม่ได้สนใจได้ขนาดนั้น
อืม
คือเห็นไหมเขาก็ยอมรับว่าเขาก็แคร์นะแคร์กับสายตาคนอื่นเขาอยู่ในช่วงวัยที่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เขาจะต้องแคร์สายตาคนอื่นอืม
อืมแต่ทีนี้พอช่วงวัยนี้ผ่านไปคือเราก็อาจจะแบบเหมือนลดความแคร์ในสายตาคนอื่นน้อยลงไปเรื่อย
อืมใช่ใช่ค่ะเหมือนพอโตขึ้นประสบการณ์ชีวิตเยอะขึ้นเราคงเข้าใจอะไรได้มากขึ้นว่าอืมก็เรื่องของคนอื่นนะก็มันเป็นความคิดของคนอื่นนี่มันเนี่ย
ๆอืม
ใช่ค่ะ
ทีนี้พวกเรามาแชร์ของพวกเราเองกันบ้างเนาะ
ได้เลย
ว่าแบบเออเราจะอยู่กับร่างกายของตัวเองอย่างไรให้มีความสุขเนาะอย่างของมิ้นเองเนี่ยมิ้นเชื่อเสมอเลยค่ะว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่จะแก้ไขได้ก็ต้องรู้สาเหตุก่อนอย่างของมิ้นเองความไม่มั่นใจมันเกิดมาจากความเปรียบเทียบเนาะอืมมิ้นก็เลยจะแก้ไขด้วยการพักจากโซเชียลมีเดียอืมหรือไม่ก็อาจจะแบบเอออยู่คนเดียวสักพักนึงทำนู่นทำนี่ที่ชอบเช่นแบบเออดูคอนเทนต์ฮีลใจอ่านหนังสือฟังเพลงหรือว่าอาจจะเป็นการดูแลตัวเองด้วยวิธีผ่อนคลายต่างๆเอออย่างเช่นเทียนหอมแล้วก็ล่าสุดเพื่อนมินแนะนำมาร์คตาไอน้ำมาด้วยอ่ะมันเป็นซองที่แบบเออพอแกะออกมาใช่ไหมแล้วก็แปะตามันก็จะแบบอุ่นๆสักประมาณยี่สิบสามสิบนาทีก็เอาออกสบายตามากอันนี้อยากแชร์เฉยๆเนาะเผื่อแบบคุณผู้ฟัง
อือหือ <chuckles> <chuckles> เออ น่าสนใจน่าสนใจค่ะ
ใช่ค่ะคือ point สำคัญของมิ้นคือการเหมือนดึงตัวเองออกจากจุดที่ทำให้เราโฟกัสคนอื่น
อ๋อ
อืม
คือหันมาโฟกัสตัวเองให้มากกว่าการที่เราจะไปโฟกัสคนอื่นถูกไหม
อืมใช่เลยค่ะ
เออเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยอืม
อืมแล้วพี่เจนมีวิธีการอะไรบ้างคะ
ของพี่เจนก็จริงๆแล้วพี่เจนมีสองวิธีที่ที่ควบคู่กันไป
อืม
อืมก็คือแก้ไขและปกปิดค่ะ
อืม
อืมก็คือในบางเรื่องที่เราไม่มั่นใจจริงๆและไม่มั่นใจบ่อยด้วยถึงแม้ใครจะบอกว่าเราตัวเล็กแต่ว่าเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้ตัวเล็ก
อืม
อืมเรื่องของหุ่นความอ้วน อืมอย่างที่บอกว่าก็จะชอบมองว่าตัวเองอ้วนใช่ไหมคะพอรู้สึกแบบนั้นไม่มั่นใจเมื่อไหร่ว่าตัวเองอ้วนอะก็จะต้องหันกลับมาพยายามควบคุมการกิน ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะตัวเล็กลงแบบนี้เรียกว่าแก้ไขมันก็ยังจะพอแก้ไขได้ใช่ไหมคะอย่างถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าตัวเองหน้าใหญ่ขึ้นอาจจะต้องไปหาฉีดเอา
อืม อืม
เออมันอ่ะก็ไม่ได้ซีเรียสคือถ้ารู้สึกไม่มั่นใจตรงจุดไหนที่มันสามารถแก้ไขได้ก็ไปแก้ไข
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้มิ้นเคยฟังของช่องคุณฟ้าสาริกามาเหมือนกันนะคือเขาก็เคยบอกนะว่าแบบเออบางครั้งการไปแก้ไขอะไรที่เราแก้ไขได้อะมันก็ดีต่อตัวเรานะเพราะว่าแบบเออมันก็ทำให้เราแบบพัฒนาขึ้นดูดีขึ้นด้วย
อือฮึ อืม ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะอืม และอย่างในบางเรื่องที่เอ๊ะมันแก้ไขไม่ได้เช่นเช่นอ่ะสมมติเป็นคนที่โครงร่างใหญ่ไม่ใช่แค่อ้วนละอันนี้เป็นโครงร่างเรื่องของโครงสร้างแหละพี่เจนก็จะต้องพยายามหาเสื้อผ้าที่มันเข้ากับรูปร่างได้มากขึ้นเพื่อมาปกปิดตัวเองพอรู้สึกว่าเฮ้ยชุดนี้มันเข้ากับฉันฉันก็จะรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นอ่ะสมมติมาเรื่องขอบตาดำบ้างถ้าขอบตาดำใช่ไหมคะก็โบกคอนซีลเลอร์เข้าไปเลยสิคะอ่ะก็ปกปิดมันได้
อืม อืม <laughs> เอออืม
เอาให้มันผ่องๆขึ้นมาหน่อยอ่ะ เวลาส่องกระจกเห็นขอบตาตัวเองผ่องๆก็อ่ะรู้สึกมีความสุขขึ้นอ่ะ
<chuckles> เออมั่นใจขึ้นมาบ้างแหละเออ
เออใช่ไหมอืม และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆหลังจากแก้ไขและปกปิดแล้วก็คือ พี่ไม่ค่อยสนใจในคำพูดของคนอื่น
อืม
มากขนาดนั้นนะคือรู้สึกฟังนะแต่ว่า สำหรับคนที่เขายังเอาเรื่องรูปร่างหน้าตามา shaming กันน่ะ พี่ก็จะมองเห็นว่าเอ้ยคนที่ยังพูด ถึงคนอื่นในลักษณะที่มีทัศนคติไม่ดีเงี้ย
อืม
พี่ก็จะมองว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่เลยนะแล้วเราจะไปดึงคำพูดแบบนั้นมาทำไมก็เลยสบายๆได้อืมและอีกอย่างหนึ่งเลย ที่สำคัญมากๆที่ที่ใช้แล้วก็อยากจะแชร์กับทุกคนและพี่คิดว่ามันมีประโยชน์มากๆแล้วมันใช้ได้ผลนั่นก็คือว่า มีหนังสือเล่มหนึ่งบอกไว้ว่าคือพี่จำไม่ได้ว่าหนังสือชื่อว่าอะไรแต่ว่าคำพูดไม่ได้เป๊ะประมาณนี้แต่ความหมายประมาณนี้ก็คือเขาบอกว่า คนเราอ่ะชอบแยกคนว่าปกติกับไม่ปกติ
อืม
อืมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยคือเราทุกคนเป็นเหมือนงานศิลปะ
อืม
อืมเรามีความสวยงามมีความงดงามในรูปแบบของตัวเองอืมเมื่อไหร่ที่เรามองทุกคนเป็นงานศิลปะได้อะ เราจะสามารถดึงเอาความไม่ปกติหรือเราเรียกว่าปมด้อยของเราอะ ออกมาโอบกอดไว้ได้อย่างอย่างมีความสุขอย่างอย่างสบายใจอะเพราะว่าเราไม่ได้ตัดสินกันแล้วว่าเธอ
อืม
ฟันเหยินแล้วเธอไม่ปกติแต่ถึงเธอฟันเหยินแต่ว่านั่นมันก็คือเธอเธอเป็นศิลปะชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยสุดท้ายพี่รู้สึกว่าเรามีเพียงคนคนเดียวจริงๆนะอืมหมายถึงว่าถ้าออฟฟิศนี้มีพี่เจนสองคนอ้าวพี่เจนต้องมานั่งคุยกับพี่เจนเองแล้ว
อืม อืม
แล้วบอสจะมีพี่เจนที่เหมือนกันหมดไว้ทำไม
<chuckles> อืม
อืมถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรา มีคนที่เหมือนเราไปหมดซะทุกอย่าง
อืม
หรือว่ามีความคล้ายคลึงกันมันคงน่าเบื่อมากๆเลยนะ
อืม
อืมเพราะว่าเราทุกคนคืองานศิลปะชิ้นหนึ่งอะเออจะช่วยให้เราลดการเปรียบเทียบตัวเองลงไปได้แล้วก็ภูมิใจในตัวเองเยอะขึ้นมากๆเลยอืม
อืมเอออันนี้ดีอะแล้วก็ชอบด้วยที่บอกว่าแบบเหมือนกับบางครั้งเนาะ
อืม
มินรู้สึกว่าเออการที่เราเลือกที่จะเก็บคำพูดอะเออมันสำคัญมากๆเลยอย่างที่พี่เจนแชร์ไปตอนแรกแล้วก็ชอบเรื่องที่พี่เจนเล่าด้วยว่าแบบเออบางครั้งพอเรามองว่า
ใช่ค่ะ
เราเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งคนอื่นก็เป็นงานศิลปะอีกชิ้นหนึ่งอะมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าแบบทุกคนมันก็แตกต่างกันอะ
ใช่มันไม่มีคำว่าปกติหรือไม่ปกติมันคือมันคือศิลปะค่ะอืมอืม
เออ อืม ใช่ค่ะ มันไม่มีอะไรที่ดีหรือว่าแย่แล้วจริงๆเนาะ
ใช่ อย่างแนวคิดเมื่อกี้มันก็เป็นแนวคิดของเราสองคนที่เราใช้กันเองในในชีวิตประจำวัน แต่ว่า
อืม
จริงๆแล้วมันจะมีแนวคิดในเชิงจิตวิทยาด้วยที่ที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับตัวเราได้เองเหมือนกัน ซึ่งมีอยู่สองแนวคิดด้วยกันนั่นก็คือ body positive กับ body neutrality เราลองมาดูว่าสองแนวคิดเนี้ยมันมีประโยชน์กับเราอย่างไรค่ะ
อืมซึ่งวันนี้มิ้นท์กับพี่เจนก็จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกันเนาะสองคำนี้เอาพี่เจนก่อนดีกว่าอืม
ใช่ค่ะ ได้เลย ของพี่เจนอย่างแรกเลยก็คือ body neutrality ก็คือการรักและยอมรับในร่างกายของตัวเองตามสภาพความเป็นจริงไม่ต้องมองมันบวกเกินไปว่าฉันสวย
อืม
ส่องกระจกแล้วหลอกตัวเองว่าฉันสวยอืมไม่ต้องมองลบขนาดนั้นด้วยก็ได้ว่าโอ๊ยทำไมฉันไม่สวยเลยอืมแต่ให้ยอมรับว่าเนี่ยมันคือตัวตนของฉัน
อืม
ถึงแม้จะรู้สึกว่ามันไม่ได้สวยมากหรือมันสวยมากหรือบางครั้งอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่ว่ามันก็คือร่างกายของเราอะที่พาเราไปเที่ยวพาเราไปเจออะไรสนุกๆได้อยู่
เฮ้ยอันนี้อยากเสริมด้วยค่ะว่าแบบเออมิ้นเคยอ่านเกี่ยวกับอันนี้มาเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเออหรือไม่ก็อาจจะเป็นการคิดก็ได้ว่าแบบส่วนไหนที่เราไม่ชอบอะอย่างเช่นขาของเราเนี้ยเรารู้สึกว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบฉันขาใหญ่จังแบบถ้าเทียบกับคนอื่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆการมองแบบ
อือฮึค่ะ อือฮึ
body neutrality เนี่ยก็คือเราอาจจะมองแค่ว่าขาของเราอะถึงแม้ว่าเออมันอาจจะดูใหญ่กว่าคนอื่นทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจแต่จริงๆแล้ว มันก็คือเอาไว้ใช้สำหรับการเดินการวิ่ง อืมเหมือนกับเราไปเน้นที่ หน้าที่ของมันอะไม่ได้ไปเน้นว่าแบบเฮ้ยมันสวยหรือไม่สวย
อือฮึ มันสวยหรือไม่สวย
ใช่เลยค่ะพี่เจน
อือฮึ อือฮึ
อืม แล้วก็อีกแนวคิดหนึ่งเนาะก็คือ body positivity ค่ะ อันนี้อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ Very Well Mind นะคะ ก็คือการมองรูปร่างตัวเองในด้านบวกค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการมองในด้านบวกที่ไม่ใช่การหลอกตัวเองนะ อืม เพราะว่ามันจะสามารถทำให้เราเนี่ยหยุดที่จะนำลักษณะภายนอกของตัวเองอะมาโยงกับคุณค่าของตัวเองได้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพอเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยพอเราไม่สวยแล้วเราจะดูไม่ดีแล้วก็เราไม่มีคุณค่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงเนาะพอเราไม่คิดแบบนั้นแล้วอะมันก็จะเพิ่มความมั่นใจแล้วก็ความเคารพให้ตัวเองได้ค่ะการคิดในรูปแบบนี้เนี่ยก็คืออย่างเช่นเรารักหุ่นตัวเองจังเพราะว่ามันก็สวยในแบบที่มันเป็นอันนี้คล้ายๆกับที่พี่เจนบอกเลยว่าแบบเออเหมือนกับเราอาจจะมองว่าเราอ่ะเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งก็ได้
อือฮึ ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะซึ่งในวันนี้มิ้นท์กับพี่เจนเนาะก็ได้มาแชร์เกี่ยวกับหัวข้อของการไม่ชอบตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ได้แชร์เกี่ยวกับทั้งข่าวแล้วก็ทั้งการจัดการกับตัวเองว่าแบบเอ้ยพอเรารู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมาเนี่ยเราจะอยู่กับตัวเองอย่างไรให้มีความสุข
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ฟังคนไหนเนาะมีวิธีการที่รู้สึกว่าเออใช้ได้ผลกับตัวเองก็อยากให้ช่วยกันแชร์
ใช่ คอมเมนต์มาได้เลยที่ใต้
อืม
คลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันดูค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android